แรชฟอร์ดลั่นหวังถึงแชมป์ UCL หลังกด 2 ให้บาร์เซโลนาชนะนิวคาสเซิลมาคัสแรชฟอร์ดครับกองหน้าตัวยืมของบาร์เซโลนารองจ่าฝูงลาลิกาสเปนนะครับให้สัมภาษณ์หลังเป็นฮีโร่พาทีมบุกชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ 10 พรีเมียร์ลีกอังกฤษในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2025-26 รอบลีกเฟสนัดแรกครับเกมนี้ครับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมนะได้โอกาสลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงให้กับบาร์เซโลนาครับหลังจากที่รามินยามานบาดเจ็บไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับผมนะฮะก่อนมาคนเดียว 2 ประตูในนาทีที่ 58 และ 67 ครับช่วยให้ชนะนิวคาสเซิลนะครับผมนะถึงถิ่นด้วยสกอร์ 2-1 ครับเก็บ 3 แต้มแรกรั้งอันดับ 12 บนตารางคะแนนครับด้านมาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมนะที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนี้นะครับพูดถึงการย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มาเล่นให้กับบาร์เซโลนาว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับผมกำลังเรียนรู้วิธีการเล่นฟุตบอลแบบใหม่ แล้วมันทำให้ผมเป็นนักเตะที่ดีขึ้นครับเป้าหมายของเรานะครับคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไม่มีอย่างอื่นใดในใจเราอีกแล้ว มันคงจะยากเรารู้เรื่องนั้นดีครับแรชฟอร์ดนะครับยังพูดถึงประตูที่2นะครับที่เขายิงไกลเข้าไปแบบสุดสวยว่ามันอาจจะใช่ประตูที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำได้ แต่ผมก็ชอบลูกแรกด้วยนะครับผมนะฮะมันเป็นประตูที่ดีของทีมครับผมแค่ดีใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมและช่วยทีม เรารู้ว่าคืนนี้มันจะยากแค่ไหน